วันนี้ Greenhorn Bicycle Project ขอพาไปทำความรู้จักกับจักรยานระบบ Pinion Pinion เนี่ยคือชื่อของระบบเกียร์จักรยานนะคะ ที่ระบบกลไกการทำงานอยู่ในกล่อง gearbox แบบนี้อยู่ตรงกลางของเฟรมตรงบริเวณขาจาน แทนที่ระบบเฟืองนะคะ ที่อยู่ที่ล้อหลังแล้วก็ตีนผีถึงแม้จะมีระบบแบบมอเตอร์ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นระบบแบบ man power ใช้แรงคนปั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Pinion นะคะถูกออกแบบมาให้เป็นระบบที่ใช้งานได้ครอบคลุมในทุกสถานการณ์เลย ไม่ว่าจะปั่น commute ในเมืองทำเป็นรถ cargo ปั่นทางวิบากแบบ เอ็ม ที บี จนถึงการปั่นแบบ touring รอบโลกเลย แล้วอะไรที่ทำให้ Pinion เนี่ยมีความโดดเด่นกว่าระบบจักรยานอื่นๆ ที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการ maintenance นะคะ ดูแลรักษาง่าย maintenance ต่ำกลไกทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน gearbox ที่ซีลมิดชิดแบบนี้ ประกันว่าไม่มีอะไรเข้าไปขัดขวางการทำงานของตัวเกียร์ทำให้เป็นเกียร์ที่เสถียรมากๆ Pinion เขา require ให้เอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันทุกๆ หมื่น กิโลเมตร หรือว่าทุกๆ หนึ่ง ปีแล้วแต่ว่าอะไรถึงก่อน ที่สองนะคะก็คือ gear range หรือว่าช่วงเกียร์ของ Pinion ที่กว้างมาก เวลาเราเปรียบเทียบระหว่างเกียร์ที่เบาที่สุดเวลาเราขึ้นเขา แล้วก็เกียร์ที่หนักที่สุดเวลาเราลงเขา แล้วแตกต่างของสองอันนี้นะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะเทียบค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอ่ออย่าง สิบสอง speed ตัวนี้นะคะเกียร์ range หกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีรุ่นที่เป็น สิบแปด speed เกียร์ range ประมาณ หกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะเสือภูเขา สิบสอง speed ตัวท็อปอย่างเงี้ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของการสมดุลน้ำหนักที่ดีกว่าเนี่ยเนี่ยวางตำแหน่งของตัวระบบเกียร์เนี่ยไว้อยู่ตรงกลางรถ แล้วก็อยู่ตรงด้านล่างของรถนะคะทำให้การที่มันจะไปเอฟเฟกต่อการคุมรถน้อยมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับระบบอื่นๆนะที่น้ำหนักเนี่ยมักจะเทไปอยู่ด้านหลังเวลาที่ใช้ในการขี่ในทางวิบากแบบ เอ็ม ที บี น้ำหนักมันอยู่ตรงกลางรถเนี่ยมันก็จะทำให้การคุมรถเนี่ยมันว่องไวกว่าในแอปพลิเคชันแบบ touring นะซึ่งน้ำหนักเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะถูกเทไปด้านหลังค่อนข้างเยอะ ก็เป็นการช่วย balance ให้น้ำหนักเนี่ยมันไม่โหลดหลังมากจนเกินไป ข้อที่สี่ เปลี่ยนเกียร์ได้แม้เวลาจักรยานอยู่กับที่หรือว่าฟรีขา ข้อนี้เนี่ยหลายๆคนมักจะมองข้ามนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะการใช้งานในเมืองนะที่เราจอดติดหยุดไฟแดงต้องจอดแล้วก็ออกตัวบ่อยๆ การที่เราเปลี่ยนเกียร์ได้ทันทีเนี่ยก็ทำให้ไม่ต้องคิดมากในการไล่เกียร์นะคะ หรือว่าเวลาเราไปขี่ทางวิบาก เอ็ม ที บี ก็ตามนะ เจออุปสรรคบ่อยต้องชะลอรถต้องออกตัวต้อง sprint บ่อยๆ อย่างเงี้ย การที่เราเปลี่ยนเกียร์ได้ทันที แล้วเปลี่ยนได้ทีละหลายเกียร์ก็friendly ต่อทุกคนไม่ว่าจะมือโปรจนกระทั่งมือใหม่ ข้อห้าสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของอายุการใช้งานอายุการใช้งานของเขาเนี่ยยาวนานถึง หนึ่งแสน กิโลเมตร เยอะเท่ากับเราปั่นรอบโลก สอง รอบครึ่ง หรือว่า ยี่สิบ กิโลเมตรทุกๆวันเนี่ยเราจะใช้งานมันได้ ยี่สิบ ปี นี้น่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นนะคะ นี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ